ประตูวัดภูเจ้าก็เทศเอาไว้ว่าต่อไปในภายภาคหน้า มนุษย์จะไม่ใส่เสื้อผ้านี่หลวงปู่ล่าเขมประตูวัดภูเจ้าก็เทศไว้ลูกหลานได้ฟังที่ ต่อไปในภายภาคหน้า มนุษย์จะไม่ใส่เสื้อผ้า เดินโทงโทงเหมือนสัตว์เดรัจฉาน เห็นกันก็สมสู่อยู่กัน อยู่จุดไหนก็สมสู่อยู่กันอย่างนั้นเหมือนสัตว์เดรัจฉาน ไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีผัวไม่มีเมียก็คือต้องการสมสู่อยู่ก็สมสู่อยู่กันไปเลยทำนองนี้นะ หลวงปู่ล่าเขมประตูวัดปู่เจ้าก็เทศไว้หลวงปู่ฟังตั้งแต่เป็นฆราวาสตอนนั้น ฟังก็สักแต่ว่าฟัง เพราะว่าสติกำลังปัญญาไม่ถึง ก็ฟังเฉยๆเชื่อก็ไม่เชื่อค้านก็ไม่ค้านฟังเฉยๆเพราะ เป็นการฟังเป็นการ ฟังเทศเป็นการเรียน แต่เมื่อเราปฏิบัติไปปฏิบัติไปตอนนี้นั่นคือถึงลงใจไงลูกนั่นอ๋อเป็นความจริงจริงๆอีกไม่นานนะ อีกไม่นานมันจะเป็นเหมือนหลวงปู่ล่าเขมประตูวัดปู่เจ้าก็เทศไว้เดี๋ยวนี้ก็เริ่มแล้วนี่ ไม่มีพ่อไม่มีแม่นะไม่มีผัวไม่มีเมียไม่มีลูกไม่มีไอ้เพื่อนพ้องพี่น้องวงศาคณาญาติแล้วนี่เห็นไหม มันเป็นเหมือนกับสัตว์เดรัจฉานเลย ลองนึกถึงตองดูนะเหมือนที่หลวงปู่ล่าเขมประตูเทศไว้จริงไหมนั่นเราก็คอยดูลูกนั่นเพราะเรายังไม่ตาย